สำบายดีพี่น้องเมิดสู่คู่สู่คน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว มาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินก้อยหอยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียก โอ้ย ยากเวียกยากงานนี่แหละพี่น้อง มันหลายเวียกหลายพี่น้องเอ้ย คนอยู่ไฮ่อยู่นามันก็จั่งซี้แหละพี่น้อง มาพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง ของแกล้มกะผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำกะมีมะเขือกะมีผักหอมป้อมพี่น้อง กะผักชีแหละพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง กินข้าวตอนเที่ยงนะมื้อนี้ แดดพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นา มาพี่น้องเอ้ย กำลังหิวข้าว แซ่บๆ นำข่อยเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนเด้อ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าหลายบ่ได้ แซ่บ บักพริกดิบพี่น้อง แมงวันก็นำข่อยมาอยู่พี่น้องเอ้ย แมงวันมาหลายแล้ว เบิ่งดู เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย กับก้อยหอย มะเขือ แดดๆ ก็มีแมงวันเด้อพี่น้องเอ้ย จักมาแต่ไสดอก ແມງວັນຊິມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຕອນທ່ຽງພີ່ນ້ອງ. ກ້ອຍຫອຍຊິມາແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຫອຍເຊີຣີ ແມງວັນກໍຈະແມ່ນໂຕມັນໃຫຍ່. ເອົາແລ້ວ ໄລ່ແມງວັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມາຊ່າງມີແມງວັນຄັກ. ເບິ່ງ ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ແມງວັນຈະມາຫຼາຍແທ້ພີ່ນ້ອງ. ແມງວັນກໍຊິມາໄລ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
แຊบคักพี่น้อง บินลงมาใส่ถ้วย ตักกินซ้ำเลยพี่น้องเอ้ย แดดมาหลายพี่น้อง แดดส่องหน้าละ เผ็ดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้อง ผู้ติดตามข้อยหายจ่อยสามคนแหละ สองมื้อมานี่ จักหายไปไสพี่น้องเอ้ย ทั้งหลายเพิ่นเพิ่มขึ้น ข้อยพัดลดลงพี่น้อง เพิ่นบ่มักก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอแต่ผู้ยังอยู่ก็ให้อยู่นำกันตลอดต้นจนจบเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปะกัน ว่าเป็นตาสงสารแท้เนาะพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่าวบรรณากินบ่แซ่บเพิ่นว่า มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง หากินตามทำมชาติพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อพี่น้อง ແຕ່ຫາກິນເອງກໍຍັງທຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາສາຫຍັງໃຫ້ຂ້ອຍໄປຊື້ <laughs> ຂ້ອຍແຮ່ງທຸກຄັກພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຊ່ຳນີ້ຍັງທຸກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຕະຫຼອດ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານ. ໄປຊື້ກິນແຮ່ງທຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຄືຄົນມີເພິ່ນ ຊື້ກິນບໍ່ໝົດ. ຄົນທຸກຄືຂ້ອຍບໍ່ມີຮອດຊິຊື້. ຫາກິນສືບມື້ໄປແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ແດດກໍເລີ່ມແຍ່ຕາຂ້ອຍລະ. ໝົດ ໝົດ ບໍ່ແມ່ນແມງວັນ. ຖ້າໃຜມັກກໍຢູ່ນຳກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຢ່າຟ້າວປະຟ້າວຖິ້ມກັນ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ມັກກໍຫ້າມເພິ່ນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນອອກໄປກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ໃຈເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິດພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວ ມັກກະຖືກ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ ມັກກະກົດໄລ ຖືກໃຈກົດແຊແດ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.